หนุ่มไรเดอร์ยอมทิ้งรถทิ้งกาแฟลูกค้าไปช่วยเด็กกลางถนน จากกรณีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้เผยคลิปวินาทีที่ไรเดอร์หนุ่มตัดสินใจเพียงเสี้ยววินาทีทิ้งรถจักรยานยนต์วิ่งเข้าไปช่วยเหลือเด็กที่วิ่งข้ามถนน ซึ่งมีรถยนต์สัญจรไปมา โดยสามารถคว้าตัวเด็กไว้ได้อย่างปลอดภัยทั้งคู่ เจ้าตัวเผยว่าวินาทีนั้นตัดสินใจตามสัญชาตญาณเพื่อช่วยให้เด็กปลอดภัยไว้ก่อน โดยหลังจากที่ได้มีการโพสต์คลิป เขาก็ได้รับเสียงชื่นชมอย่างมากมายทั้งนี้ทราบชื่อไรเดอร์หนุ่มพลเมืองดีคือ นายพีรพงษ์ชุมพลวดีอายุ 32 ปี เจ้าตัวเล่าว่าวันเกิดเหตุได้เข้าไปรับออเดอร์ที่หมู่บ้าน Discovery ลำลูกกาคลอง 4 จังหวัดปทุมธานี ขณะกำลังขี่รถจักรยานยนต์จะข้ามถนน ก่อนจะได้ยินเสียงรปภ.หมู่บ้านตะโกน จึงหันไปดูข้างหลัง เห็นเด็กกำลังวิ่งข้ามถนน ด้วยสัญชาตญาณตนจึงทิ้งรถจักรยานยนต์แล้ววิ่งไปคว้าเด็กไว้ทันที เพราะมีรถยนต์กำลังขับมา ซึ่งจริงๆจังหวะนั้นตนวิ่งไปไม่ทัน แต่ยังดีที่รถยนต์เบรกด้วย ตนจึงรีบเข้าไปพาเด็กขึ้นไปที่เกาะกลางถนน สำหรับออเดอร์ลูกค้าในวันนั้นมีเพียงกาแฟ2แก้วของลูกค้าเจ้าเดียวที่หกหมด ตนจึงไปเล่าเหตุการณ์ให้เจ้าของร้านฟัง แล้วเขาก็ทำให้ใหม่โดยไม่คิดเงิน ตนไม่ได้รู้สึกเสียดายเลยที่ได้วิ่งไปช่วยเด็ก ตนยังรู้สึกดีใจ ภูมิใจและซาบซึ้งใจที่ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความชื่นชม ตนอ่านทุกคอมเมนต์ทั้งคืน และขอบคุณมากๆ ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamtopic ขอบคุณค่ะ